ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของหนุ่มสวนยางเนาะพี่น้องเนาะ ครับของหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้เอามาลงนะพี่น้องเด้อ นะครับเพราะว่า
ล้างก่อน แก้ได้
บ่เห็น <laughs> ครับมื้อนี้ก็มาตามเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 67 ลาวพัฒนาออก 518 254 ครับเลขล่างก็ออก 82เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเมืองเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ
นี่มันมีคนดิ
เอาว่ามีกับฟังเขาหรอกของยายนี่
ครับ
นี่
วันจันทร์พี่น้อง
แล้วเขานี่
แต่งตากันเนาะบุคคลขาคนเนาะ ให้เงินฝากคน
บาง
ครับวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2567
แต่จะพอจะดูเนื้อมันแห้ง เป็น กินหมด เออแรงจังเลยได้ไม่เอาเต็มสี กระดิ่ง เรื่องเดียวกันถ้าลูกคนฟ้านั้น เขาบนฟ้าแล้วเป็นยังไง
หาว่า
ไม่เห็นมันเห็นมันเห็นไหม
ครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ
จะเคยสั่งปากขนมปาก มันตรงแต่ เหมือนเข้าวัดน่ะมันตรงแล้วมันก็ยับลงมา
ครับ
ได้สบิดอะไรที่นั่นดีแต่ นี่แบบนี้มันก็จะต้อง
บนล่างพี่น้อง
เอามากินก่อน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวเอามากินก่อน เดี๋ยวเอามาใส่มันก่อน เนี่ยเป็นยังแบบจริงเนี่ยก็เป็นแบบนี้
ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง
เกิดเลย ได้แยกการเป็น
8 กับ 2
เรียนเรียน แค่นั้น
ครับ
หมูโตตัดบ่เกลือบ่ ต้มเล็ด ต่างก็ว่าใส่ถุงเท้าใส่ว่าตัด
โอ้ยบอก
8 กับ 2 เน้นที่ 2
มันคือแค่เขาก็กิน เอาละหำมาพ่อ
เอาขา
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ
ขอโทษหน่อย
หนุ่มสวนยางจับคู่มี08
เดี๋ยว
28
แม่เอาขาออกแล้วเห็นไหม เดี๋ยวชุดไข่
58นะครับ
เอาเดี๋ยวมันก็ไม่ยอมเลย
02 22 52นะครับ6ชุด6หางคือเก่าพี่น้อง
นี่ไม่นอนล่ะ นั่นเดี๋ยวนอนอยู่ บอแมน
ครับก็มีเน้นมาพี่น้องเนาะ หนุ่มสวนยางเน้นที่โอ้28พี่น้อง2882ออกแล้วงวดสิผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะออกอีกบ่ ครับอันใดก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ
ดี ยาดี
ครับเน้น28กับ52นะพี่น้องเนะ
จะว่ามันไม่เห็นเหรอ
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวที่บ่เน้นนะเฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่ง เอานะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้อง กลับตัวไว้นำ นะครับ เอาก็เตรียมขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกเด้อปังๆเด้อ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2567 ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งรูด 8 กับ 2 เน้นที่2นะพี่น้อง ครับก็มี 08 28 58 02 22 52 ครับเน้น 28 กับ 52นะพี่น้อง เอาที่สำคัญอย่าลืมได้อพี่น้องเด้อตัวที่บนเน้นเฮามักเฮาก็เอา ที่สำคัญอย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้อพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม